อยู่นี่อยู่นี่ไปนี่แล้วเต่าเต่า
กบร่อน
มาแล้วทุกคน กบร่อน EP นี้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปพายซัพข้ามเกาะกัน และจะได้รู้ว่ามันสนุกขนาดไหนกับการพายซัพข้ามเกาะนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันนะจ๊ะไปแล้วไปตามมาตามไปล่อนกันเลยดีกว่าไป
ออกเนี้ยค่ะ ขึ้นนั่งอย่างนี้ก่อน จับ paddle เวลาจับแค่ครึ่งเดียวแบบนี้พอเราจะช็อต paddle เวลาเรานั่งพายเราจะไม่จับแบบนี้เดี๋ยวเจ็บหัวไหล่ เวลาจับค่ะจับแบบนี้ค่ะครึ่งเดียว thumb up นิ้วโป้งชี้ขึ้น พายเข้าหาตัว พายเข้าหาตัวนี่คือการพายเดินทางตรงเวลาพายบอร์ดอะค่ะเราจะพายทั้งซ้ายแล้วก็ขวา แต่ทีนี้มันจะไม่ได้พายซ้ายขวาสลับเหมือนเรือเนาะ จะพายเป้าเราเลื่อน เราค่อยสลับด้านพาย พายซ้ายบอร์ดค่อนข้างจะไปทางขวา สลับมือ สลับด้าน พายขวา อันนี้คือการพายตรง แต่เวลาเราจะชนหรือว่าเราจะเบรก ให้ปักไม้พายลงไปในน้ำแล้วก็ย้อนกลับเบาๆ แค่นี้เอง ถ้าย้อนกลับหลาย ๆ ทีเป็นการถอยหลัง แล้วหัวบอร์ดจะเลี้ยว อันนี้คือวิธีการเลี้ยวที่หนึ่ง วิธีการเลี้ยวที่สอง จับไม้พายขนานน้ำวาดออกเป็นครึ่งวงกลม ใหญ่ๆอย่างนี้เลยพี่ จากหัวบอร์ดไปท้ายบอร์ดหัวบอร์ดจะเลี้ยว
ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะทุกคน ครูอ้อมจะพาพี่ๆทั้งสองท่านไปทริปกับเราฮะพายซับไปเกาะกัน
ไปที่เจอแป๊บเดียวเอง
ซึ่งเกาะที่เราจะไปเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรานี่เองเกาะเนนนะครับ ระยะเวลาพายสัก3 นาทีก็ถึงแล้วนะครับผม <laughs> ถึงตรงนี้ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้ว ชาวกบร่อนใครอยากมาก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาเลยครับ โอ้น้ำใสด้วย ผมต้องไปอยู่ฝั่งนู่น เดี๋ยวผมไปดักถ่ายรูปให้ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ไปนี่แล้วเต่าเต่า ไปนู่นแล้ว ฮะ นี่ พี่จุ๋งจริงนะฮะ พายสวยๆเลยครั้งแรกจริงปะเนี่ย จริงเหรอไม่เชื่อแล้วพายเก่งขนาดนี้ ดูด้วยใครสอนนะฮะทีมชาติเลยนะครับผม นี่นะครับพี่จอยอยู่ข้างๆกบนะทุกคน อ่ะชาวกบร่อนใครอยากมานะครับมากันได้ พี่จุงจริงฝึก balance อยู่นะครับตอนนี้ มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเดินหน้าเลยจ้าเดินหน้าเลยจ้านั่นแหละ พายจมน้ำอีกก็ได้ครับผมอย่างนั้น ส่วนครูพี่อ้อมของเราโชว์เหนือนะครับยืนกับหลังพายนะครับผม <laughs> คนอะไรพายถอยหลังนะครับผม <laughs> เยี่ยมครับอย่างนั้นเลย ยกข่าวด้วย แล้วมา racing board ด้วยผมเคยเล่นอันเนี้ยหล่นไป20 รอบกว่าจะยืนได้พี่เอ้ย แต่ถ้ายืนได้มันนะ มันซิ่งมันซิ่ง นี่นะครับเราพายกันเกาะแค่ประมาณกิโลครึ่งแต่ว่าเราใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งในการพายเพราะว่าเราชิล เราถ่ายรูปเล่นเราไปแบบไม่รีบครับผม จะกลับหลังหันทำไมพายเรือสิพายเรือพายซับอ้อมไปสิ ฮะ เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้แน่นๆเกาะไว้ จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วเกาะไว้พี่ติ๋งเกาะไว้ เห็นไหมได้โต้คลื่นด้วยวันนี้ นี่พี่ติ๋งไปแล้วนะดูอีกสามลำสามลำสามลำไกลกล้องมากเดี๋ยวเราไปใกล้ๆ นี่พายครั้งแรกนะครับแต่ว่าพายนำคนอื่นเลยดูสิ อาจจะแบบรีบไงรีบเดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึงเงี้ย <laughs> หยุดไม่ได้หยุดแล้วไหล <laughs> นี่นะเห็นไหมฮะเนี่ยคนพายครั้งแรกเลยนะครับพี่จิงนะครับ ท่าสวยด้วย ไปครับทุกคนด้านหน้าเราคือเกาะเนนนะครับเห็นไหม เห็นชายหาดเกาะเนนไหม สวยงามมาก น้ำใสด้วยดูฮะน้ำใสมากครับ ปล่อยยาวๆเลยนะ เม่นเพียบ อยู่ตรงนี้อย่าคว่ำนะครับเม่นเพียบนะฮะ ตรงนี้เป็นแนวทรายหน่อยหนึ่งทุกคน แต่ก็ยังมีเม่นอยู่นะครับโคลง ข้างหน้าเรามีทะเลแหวกด้วยนะทุกคน ดูความใสของน้ำครับ เม่นเพียบบอกได้คำเดียว หล่นไปมีจากนะฮะ เห็นไหมทุกคนเห็นเม่นไหมนะดำๆข้างล่างเห็นไหม คุณหนึ่งเข้าตรงนี้ป่ะคุณหนึ่ง คุณหนึ่ง โอเค ดูน้ำดูน้ำ น้ำอะไรทำไมใสขนาดนี้ ดูนี่กำลังมาฮะกำลังมาฮะสมาชิกเรากำลังมาฮะ ดูนะทุกคนนี่กำลังเข้ามาทั้งสี่ลำครับ พี่จิงมาก่อนเลยครับ บายอะวันนี้
สบายวันนี้ ลูกทริปเก่งทุกคนเลยยืนมาตลอดทาง
ยืนมาตลอดทางเรายังมีแอบนั่งเลยอะผมอะ <laughs> แล้วดูซับของพี่เขานะฮะของพี่ออมไม่เหมือนใครด้วยนะฮะเอา
ได้
racing มานะฮะแต่พายชิวมา <laughs> พายชิวเกิน
เอาเลสซิ่งมาดูแล
เอา racing มาดูแลแต่พายชิวมากนี่ สองสาวของเรานะฮะครั้งแรกนะครับผม ชิลมากไม่มีอาการเหนื่อยหอบ ไม่มีอาการเหนื่อยหอบแต่ทั้งเหนื่อยทั้งหอบนะครับคืออาการเหนื่อยและหอบไม่มีแต่ถ้าทั้งเหนื่อยทั้งหอบเป็นอยู่ <laughs> มันมาพร้อมกันด้วย เห็นตอนพายมาเห็นเม่นรู้สึกไงพี่ รอแบบอูนิเลยเหรอพี่ต้องลงไปจับเอง ตรงนี้นะทุกคนเป็นทะเลแหวกนะครับนี่ดูจากข้างบนเห็นไหม มันจะแหวกลงมาเห็นปะ ฟืบ และคลื่นสองฝั่งจะมากระทบกันตรงนี้เห็นปะ นี่คือทะเลแหวกของเกาะเนนนะครับผมนี่ คลื่นสองฝั่งกระทบกันตรงนี้นี่ สวยมาก ตอนนี้เราพายเล่นรอบเกาะกันอยู่นะทุกคน นี่เกาะเนนเกาะเนนแล้วเราก็พายซับ รอบเกาะนะครับข้างหลังเรามาอีก3นี่ครับหัวหน้าทริปเรานะฮะ เข้าล่องในนะครับผมเท่ๆครับผม ตอนนี้เราพร้อมนะฮะที่จะให้พี่ๆได้ดำน้ำ นี่หน้ากากพร้อมนะฮะเดี๋ยวเราจะดำน้ำกัน ตอนนี้คุณหนึ่งลงน้ำไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องพายกลับเข้าไปข้างในนะฮะเรามาดูการดำน้ำแบบใหม่ เขามี skin diving เรา skin board นะครับ on board diving นะครับผมอยู่บนบอร์ดเงี้ยนะครับผม แต่เห็นข้างล่างอยู่นะครับไม่ใช่ไม่เห็นนะครับผมกล้องใต้น้ำมีนะครับคุณหนึ่งถ่ายอยู่นะครับ ทีมงาน full team มากครับวันนี้
ดูแล
นี่ หนอนผู้ฉัดพอเราไปโดนแล้วมันจะหุบ
อะไรนะ
หนอนผู้ฉัด ครับ นี่เรากำลังจะกลับกันแล้วนะทุกคนนะ หลังจากรอบเกาะกันมาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เราก็จะเริ่มพายกลับกันแล้ว ปล่อยไหลขากลับปล่อยไหล ไม่ใช่เลยหรอกเหนื่อยไม่จริง เราขี้เกียจพายกันเฉยๆ นะ ลำไหน ลำไหนวะ ที่ควันออกมาเหรอ จริงเหรอ ฮะ ไม่แล้วควันมาอันนั้นคืออะไรเขาทำกับข้าวหรืออะไรอ่ะ มีไฟด้วยอ่ะคุณหนึ่ง เฮ้ย เขาทำกับข้าวหรืออะไรวะนะ เอาแล้วเอาแล้ว เขาทำกับข้าวหรืออะไรวะทำไมเป็นงั้นวะ มันมีไฟด้วยอ่ะ เออ ยังไงวะ แปลกๆว่ะ แปลกๆว่ะคุณหนึ่ง เฮ้ยน่ากลัวแล้วว่ะเฮ้ย พี่อ้อม พี่อ้อม เฝ้าเมาเรือป่ะน่ะคุณหนึ่งดูดิ กลัวระเบิดชิบหายเลย ใช่ ฮะ แต่ไฟมันติดอยู่ขอบเรือน่ะคุณหนึ่งระวัง ไฟมันติดอยู่ขอบเรือเด้อ นั่นไงกูว่าแล้ว ไฟไหม้ ระวังระวังระวังระเบิดนะครับ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้เรือนะครับทุกคนพอดีเราพายซับมาแล้วเราเห็นควันออกมาจากเรือนะครับ แล้วก็น่ะมีไฟโผล่มานะฮะ เราจะอยู่ใกล้มากไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างบนมีถังแก๊สด้วย คุณหนึ่งออกมามันมีถังแก๊ส ได้ยินเสียงระเบิดไหมฮะ คุณหนึ่งออกมามันมีถังแก๊ส ออกไปก่อนครับออกไปก่อนครับ พี่เลาะด้านในได้เลยครับ เต่าเหรอ เต่าเหรอ อยู่ไหนอะ ไปดูเต่าก่อน ถ่ายเต่าถ่ายเต่า เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา บอกได้เลยว่าทริปนี้นี่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ออกเลยเนี่ยเราก็ได้เจอเต่าทะเลด้วย พอไปถึงที่เกาะก็ได้ดำน้ำกลับมาเราก็ได้ตะโกนจนพี่ๆชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยออกไปช่วยดับไฟบนเรือกันได้ทันนะครับ แล้วก่อนกลับมาก็ยังมาเจอน้องเต่าอีกหนึ่งตัว แถมทริปนี้พี่จุ๋งจิ๋งนะครับเพิ่งเป็นการพายซับครั้งแรกของพี่เขาด้วย ประทับใจมากมายจริงๆนะฮะแม่สนุกสนานจริงๆ ไว้รอชม EP หน้ากันได้ใหม่นะจ๊ะ ว่าจะมีอะไรมาฝากกัน แล้วจะพาไปล่อนที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกบร่อนด้วยนะคะ